และแล้วก็ถึงบางอ้อเลยนะฮะว่าทำไม การอภิปรายในรัฐสภานะฮะญัตติเกี่ยวเรื่อง การ ถวายอารักขาหรือขบวนเสด็จเมื่อกี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงเกิดเป็นเหตุการณ์วุ่นวายในรัฐสภาได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของกระทู้เนี่ยผู้ตั้งกระทู้เนี่ยก็คือคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะฮะสสราชบุรีนะฮะแกเป็นโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งผู้เป็น ผู้ตั้งกระทู้เจ้าของประเด็นเรื่องนี้เนี่ยแกออกมาพูดเลยนะว่าประเด็นทั้งหมดเนี่ยแกได้ประท้วงแล้วเพราะว่า ในระหว่างที่มีการอภิปรายอยู่เนี่ยมีสสพรรคก้าวไกลท่านหนึ่งเนี่ยท่านไปพูดในลักษณะที่มองที่ว่าออกนอกประเด็นนะครับโดยไปพูดถึงการปะทะกันระหว่างบุคคลสองกลุ่ม คุณอัครเดชแกประท้วงแล้วว่าการพูดถึงเรื่องนอกประเด็นซึ่งไม่ใช่ประเด็นเกี่ยวกับการดูแลขบวนเสด็จว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยมันจะทำให้การประชุมไม่ราบรื่น และจะมีการประท้วงตอบโต้กันไปมา แต่รองอ๋องน่สสฝากเลี้ยงนะฮะ ซึ่งถูกขับไปพรรคก้าวไกลแล้วแต่เราก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่ามันคือการฝากเลี้ยง และการที่พรรคก้าวไกลต้องการมีคนคนหนึ่งของพรรคไปอยู่ไปนั่งเป็นประธานสภาก็เพื่อที่จะ สามารถวินิจฉัยและควบคุมญัตติกำหนดทิศทางให้ตัวเองได้พูดในสิ่งที่อยากพูดให้พรรคพวกตัวเองได้ พูดสิ่งเหล่านี้ในสภาและมีการถ่ายทอดสดออกไปมันเป็นการส่งสารแบบหนึ่ง จริงๆแล้วประเด็นในวันนั้นเขาต้องการพูดเกี่ยวกับเรื่อง ขบวนเสด็จจะต้องทำยังไงนะฮะขั้นตอนต่อไปถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จะต้องทำอย่างไงเจ้าหน้าที่ตำรวจควรจะทำอย่างไรการถวายอารักขาควรจะเป็นอย่างไง แต่ นายอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาก็ปล่อยให้สสก้าวไกลพูดนอกประเด็นได้นะครับ โดยบอกว่าเป็นผลต่อเนื่องกันนั่นคือที่มา ของความวุ่นวายที่ตามมาเพราะเมื่อ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะฮะแกขึ้นมานั่งเป็น ประธานผู้ควบคุมการประชุมต่อจากเจ้าอ๋องเนี่ย ท่านก็เห็นว่า คุณอ๋องประธานอ๋องวินิจฉัยผ่านไปแล้ว ท่านก็เลยปล่อยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์วุ่นวายตามมา นั่นแหละครับ สรุปได้เลยว่า นี่คือกระบวนการ เขาต้องการมีคนคนหนึ่งนั่งเป็นประธานสภาเพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้พวกตัวเองพูดเพื่อที่จะวินิจฉัย ให้สิทธิ์กับพวกตัวเองได้ส่งสาร แล้วพวกเขาก็ลุกขึ้นยืนอภิปรายโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับ ญัตติ ของคุณอัครเดช ตรงๆเกี่ยวกับญัตติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ต่อไปเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมดูแลการ ดูแลความถวายความปลอดภัยในขบวนเสด็จต้องทำอะไรยังไงไม่มีนะฮะกลายเป็นว่ามานั่งพูดฟอกขาวให้กับคนทำผิด พื้นที่ผู้ต้องการพื้นที่ปลอดภัยแบ่งละประชาชนอัดอั้นตันใจบ้างละเขาเลยต้องตะโกนเขาเลยต้องบีบแตรบาบาบาแต่เขาพูดเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ดูคลิปเต็มเลยนะว่าไอ้รถคันนี้มันพยายามขับแทรกเข้าไปในขบวน พยายามก่อกวนเข้าไปในขบวนเสด็จ นี่แหละครับคือกระบวนการ แล้วอย่างนี้พวกคุณ ที่เป็นแฟนชาวด้อมส้มยังจะเถียงอีกเหรอครับว่า พรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่เบื้องหลังหรือหนุนหลังกลุ่มทะลุวัง พรรคก้าวไกล ไม่ได้มีส่วนร่วม กับการคิดล้มล้างสถาบันเหรอครับ ถ้าคุณ บอกผมซะดีกว่าว่า ใช่ฉันเชื่อแต่ฉันก็เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล ยังดีกว่านะฮะที่จะมาโกหก กันว่า ฉันเลือกพรรคก้าวไกลแต่ฉันก็รักสถาบัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถกินข้าวหรือรับประทานข้าวพร้อมกับอุจจาระได้ครับ
มาตรา 112 เนี่ยเอะอะอะไรก็แตะไม่ได้แตะไม่ได้แหม
ก็ต้องขอมาตอบน้องท่านนี้นะครับแต่ก่อนที่จะตอบผมก็ต้องขอพูดคำที่แบบว่า คลาสสิกมากเลยก็คือก่อนมีความเห็นใดๆก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆสิ่งที่คุณควรจะมีนั่นคือความรู้นะฮะ กฎหมายมาตรา 112 ครั้งหลังสุดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะครับว่าปรับแก้ได้นะฮะแต่ต้องทำในรัฐสภาทำโดยวิธีการที่ถูกต้อง ต้องไม่ใช้วิธีการนอกรัฐสภา ต้องไม่ใช่เป็นการองค์กรหรือสร้างแรงกดดันต่างๆนานาจากนอกรัฐสภานั่นถือเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องและเป็นการล้มล้างการปกครอง ส่วนที่คุณบอกว่ามาตรานี่ทำไมเหรอพูดถึงไม่ได้ติไม่ได้ต้องอวยอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ข้อมูลที่ผมมี อ้าวถามว่าทำไมผมถึงมีข้อมูลนั้นเพราะผมถูก ประชาไทยถูกไอลอ ยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งของผู้ที่ร้องเรียนมาตรา 112 มากที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมมีสำนวนผมมีเอกสารผมมีข้อความ ที่หมิ่นประมาทสถาบันข้อความที่เป็นข่าวปลอมที่ไปแชร์มาจากพวกสมศักดิ์เจียมแชร์มาจากไอ้ปวินแชร์มาจากไอ้พวกคนไทยใน UK เตือนแล้วก็ไม่ฟังก็แชร์มาแล้วเติมความคิดเห็นแบบหยาบคายความคิดเห็นแบบสาปแช่งสถาบัน แบบนี้ไม่ใช่การติ นะฮะ การติชมคือพูดจากันด้วยเหตุผล นะแล้วต้องติชมบนพื้นฐานของเรื่องจริง คุณจะเอาเรื่องไหนล่ะครับที่สมศักดิ์เจียม คายออกมาให้พวกคุณคาบแล้วมันก็เป็นเรื่องปลอม คอมเพล็กซ์แอร์ไม่เย็นสาวน่านบาบาบาเต็มไปหมด เต็มไปหมด แล้วท้ายๆคลิปคุณก็พูดว่าอ๋อประเทศนี้ต้องอยู่กันแบบนี้ต้องเป็นกบในกะลาต่อไปใช่ไหม อันนั้นมันเป็นความคิดในกะลา ของน้องนะฮะ ประเทศนี้ไม่มีกบในกะลาใดๆเลยครับ เราว่ากันไปตามบทตัวบทกฎหมายแล้วกฎหมายหมิ่นประมาท ประชาชนคนปกติก็มีธนาธรเอ่ยช่อเอ่ยปิยบุตรเอ่ยก็เคยฟ้องคนอื่น ในข้อหาหมิ่นประมาทเหมือนกัน แล้วทำไม คนไทยอย่างพวกผมจะไม่ต้องการให้มีกฎหมายปกป้ององค์พระประมุขของประเทศ วิจารณ์ได้ติชมได้แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่การกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อความเป็นเท็จ และนำเข้า คำหยาบคายหมิ่นประมาทในระบบ โซเชียล ถ้ามีความสงสัยถ้าการสติ๊กครั้งนี้นะครับ มีการส่งต่อถึงคุณได้แล้วทำให้คุณได้เห็นได้แล้วถ้าคุณยังมีข้อสงสัยยังมีความอัดอั้น มานัดผมเจอกัน ผมจะเอาเอกสารให้ดูและผมถามว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดกับคุณ เกิดกับครอบครัวคุณเกิดกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณ คุณยอมรับได้ไหม คุณอาจจะบอก โอ้ยจิตใจฉันเสรีภาพเต็มเปี่ยมฉันยอมรับได้แต่นั่นคือใจคุณใจผมและใจคนไทยอีกหลายล้านคนในประเทศนี้เขายอมไม่ได้ คุณก็ได้เห็นแล้วว่าถ้าวันหนึ่งกฎหมายมันอ่อนแอแล้วผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบที่ สยามสถานีรถไฟฟ้าสยามเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนั้นเกิดขึ้น เพราะมันไม่ได้ชำระจิตใจให้กับประชาชนที่เขา รู้สึกถูกดูถูกเหยียดหยาม เข้าใจไหมฮะ ผมยังยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับว่านี่เป็นการเตือนแบบกัลยาณมิตรพร้อมที่จะพูดคุยแต่ถ้าคุณ ยังปิดหูปิดตาแล้วไม่ยอมรับฟังข้อความข้อมูลจริงว่าสำนวนในคดีแต่ละคดีเนี่ยเป็นยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ก็อยู่ในกะลาต่อไปด้วยความปรารถนาดีนะครับ